สวัสดีค่ะ วันนี้วันเกิดพี่ตั้ม ไปพาเขาไปมากิน เนื้อย่างใกล้ๆบ้านนี่เองผ่านไปผ่านมาผ่านมาไม่เคยแวะ วันเกิดเขา Happy Birthday เขา Happy Birthday พี่ตั้มนี่เนื้อย่างก็มีปิ้งย่างนี่นะแล้วก็มีเนื้อนี่อะไรต่ออะไรต่ออะไรมาไม่รู้เนี่ยยายไม่รู้จักแล้วมีหอยเชลล์ นี่มีหอยเชลล์ หอยเชลล์ทาเนย แล้วก็มีเนื้ออะไรต่ออะไรก็ไม่รู้นะเยอะแยะยายจะกินข้าว เย็นแล้วยายจะกินข้าว แล้วก็ยายจะปิ้งแล้วนะพี่ตั้มมาใกล้ๆแม่นี่มา
สวัสดีครับเพื่อน
บ้านเออ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอ้ยมีความสุขมากๆนะเหม่งนะลูกรักของแม่อ้าวจะปิ้งย่างแล้วนะ ยายจะย่างย่างอะไรดีเนาะ เอาเนื้อดีกว่าสไลด์ได้บางเทียบเลย ย่างแล้วนะ ย่างหอยเชลล์ด้วย ก็ย่าง เนื้อนี่ด้วย เชลมาแล้วมาแล้ว มาแล้วฟันขโมงโฉงเฉงมาแล้ว มา เออเออเกลือนิดนึงนี่เกลือเกลืออะไรลูก
ๆเกลือฮิมาลายันครับ
เกลือ คือฮิมาลายัง
ร้านนี้ใช้เกลือฮิมาลายันนี่
อืมเชื่อฮิมาลายัง
อย่างเจ๋ง
อย่างเจ๋งเลยร้านอะไรรู้ไหมร้าน yangngai ยังไงล่ะ ร้านยังไงล่ะ เอาตะเกียบคีบตั้งนานมันร้อนเขามีตะเกียบตั้งยาวไม่เอาอะโธ่ ตะเกียบนี่ไม่เอาเอาตะเกียบนี่มันไม่เป็นเลยยายนี่ก็ได เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะรอให้มันสุกหน่อย ยายไม่ไม่กล้ากินพรีเมียมพรีเมียมอ่ะ เขาเรียกพรีเมียมพรีเมียมยายไม่กล้ากินมันดิบ ยายต้องกินเนื้อสุกๆ <laughs> พรีเมียมพรีเมียมไม่กล้ากิน พริกไทยอ่านี่พริกไทยนะคะใส่พริกไทย
พริกไทยจากเขมรนะครับกำปงนะ
กำปงกำปง สระแสรยืงพริกไทยสระแมรยืงจอยขเมรกัมพูชามันมีขเมรเสริมแต่เน่ จะไงนะแม่เอาบางปะโอนเลย จะไงนะ นี่
ที่อันนี้มันบางไปอ่ะ
บางเกิน
บางจนหล่นตะแกรง
เออ เขาสไลด์สิบางเฉียบเลยยายมีฟันเนี่ยฟันยายเต็มปากเลยเห็นไหม ฟันยายเต็มปากเลยเขานึกว่ายายไม่มีฟันมั้ง แท้ฟันยายเต็มปากเลย นี่ ได้แล้วได้แล้ว ยังไม่สุกดีหรอกมันหิวกินมันดิบๆนี่แหละ จิ้มมันนี่ใช่ไหมลูกใช่ไหม
อ่ะ
จิ้มนี่ แล้วก็เอาอันนี้มาจักน้อยนึง แล้วเอาพริกมาจักน้อยนึง ยายมักห่อกับผัก ยายมักกินผัก กินแล้วนะ
เออมันต้องเขาย่างตรงเนี้ย
พริกเผ็ดมากสำลัก พริกมันเผ็ด มันแซ่บของเขาแล้วแหละ อร่อย เนื้อเปื่อยใส่ไปละลายในลิ้น
กินหอยไหม
น้ำจิ้มเขานี่นะ เด็ดสระตีเลย อร่อยมาก ยายอร่อยก็อร่อยหมดอะ อะไรก็อร่อยหมดละยายอะ พอมาตอนนี้มันหิว มัวแต่นอน ตื่นมาก็หิว นอนแต่เช้า เมื่อเช้าตื่นใส่บาตรเสร็จ วันไหนวันพระยายจะตื่นบ่อยกลัวไม่ทันใส่บาตร และวันพระนี่จะง่วงไม่รู้ง่วงอะไรแต่จริงก็นอนห่างกันนิดเดียวนั่นแหละ แต่ก็ง่วงนอนหลับตื่นมาก็หิวเลยเนี่ย โอ๊ยขโมยของพี่ตั้มแล้ว อืม
ไม่จะเอโฟ
พูดหน่อย
ฮะ
พูดหน่อย
อืม
อืม เลย ยายต้องกินข้าว
โอ้ถ้าอย่างเงี้ยก็อะไรก็ไม่เหนียวหรอกบางเจี๊ยบ
อืม
ดูดิ เออก็จริง
หั่นที่บางเชียบเลย
บางจริงๆ แอบ เนื้อล้วน
อ๋อ
มันใช้ที่คีบเลย
อร่อย อร่อยแม่น้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บเด้ แซ่บหลาย แซ่บพริก แม่ขโมยพี่ตั้มนะ พี่ตั้มมันชอบย่าง <laughs> แม่ชอบกิน เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวเชฟย่างให้กินเอ
เชฟกินนะแม่ชอบย่างแม่ชอบกินแมวยังไม่ได้กินเมาเลยอันนี้แป๊กซี่
ง
คนเริ่มมาเยอะแล้ว
ดีนะเรามาก่อนนะ
ร้านชื่ออะไรนะ ชื่อยังไง
ย่าง เขาชื่อย่างงาย
ย่างไง นี่เห็นไหมอ่ะ ชิ้นเบอร์เฮิบเบอร์เฮิบเลย ลูกชายมันย่างให้มันต้องย่างงี้สิ ยังไงก็จะอย่างงี้แหละ มันต้องย่างให้แม่กิน ยายชอบกินกับผัก
อร่อย
ยังไงก็ไม่เหนียว พอก็สไลด์ที่บาง
มันสนุกตรงไหนรู้ไหมครับเพื่อนๆย่างยังไง
สนุกตรงย่าง
ไม่ให้มันบิดเหมือนริบบิ้นนะครับเราก็ต้องย่างอย่างเนียนนะครับ
เชฟย่างอย่างเดียว แม่ก็กินอย่างเดียว
เดียว
คนสั่งก็สั่งอย่างเดียว คนจ่ายก็จ่ายอย่างเดียว พริกไทยของกัมพูชาเผ็ดมากและ
โลกอยู่ที่กัมพูชาแต่พี่จำจังหวัดไม่ได้
อ๋อไม่ต้องหรอก
หอม
เออ
แต่ไม่รู้มาจากจังหวัดอะไรก็เรียกกำปงกำปงไปเลย พี่ตั้มนี่อะไรปลาหมึกเหรอ
ปลาหมึก
ปลาหมึก
ดองครับอร่อย
ปลาหมึกดองเอ สั่งยำเนื้อยังไม่มาสักทีนึงยายกินข้าวจะหมดจานแล้ว
นี่เพื่อนๆเมนูแนะนำฟักก้า ปลาหมึกดองวาซาบิครับผม เด็ดจริงๆ
อ๋อมาแล้ว
มาแล้ว
น้องสาว
นี่ครับยำเนื้อเป็นไง
โหน่ากินมากเลยคงจะเผ็ดหน้าดูดูท่าทางมัน อุ
ถ้าเป็นสายกับแก้มนี่ฟินตายไปเลยครับ
้ย เด็ดมากประหลัดบอก
<laughs>
อืม อร่อยจัดประหลัดบอก
อุ้ยนี่ก็ บางทะลุตะแกรง
ตอนแรกว่าจะทานข้าวเปล่ากับเนื้อเนี่ยเขาบอกผัดกระเทียมอร่อยเด็ด อร่อยจัดประหลาดบอกแซ่บเวอร์เบอร์ตอง ถ้าใครไม่สั่งจะเสียใจ ยายก็กลัวเสียใจยายก็ลองสั่งดูแล้วชิมดูก่อนนะคะ ว่ามันอร่อยแค่ไหน เขาผัดกระเทียมบ้านเราเนี่ยยายก็ผัดเป็นกระเทียมใส่ข้าวมาผัด
เธอมี
แต่มันไม่เหมือนไม่เหมือนที่ร้านเขา
เขาบางเขาบางไม่เท่ากัน
เออ
อันนี้บางพิเศษ
อืม
ไม่ได้ละ ไม่เป็นไร
อร่อยจริง
มาเสีย
อร่อยจริงกระเทียมเขากรอบ
เนื้อกระโดด
อ้าวเนื้อกระโดดเนื้อยังไม่ตาย อร่อย ข้าวเขาเด้งเด้ง ข้าวเขาเด้งเด้ง แห้งๆแต่หอมกระเทียม
ตะแกรงควรจะตาทีกว่านี้
ตาย ตอนเต้จะสั่งให้บอกแม่ไม่กินแม่ไม่กินเขาก็สั่งมา ขโมยเขากินจะหมดแล้วเนี่ย ไว้คำเดียว
พี่ถึงบอกไงว่าพี่หาตะแกรงอย่างแจงแจนไม่ได้
อืม ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวของเต้เขาหมด
ไม่ได้จริงๆ ทำไมเขาไม่นำเข้ามาขายไม่เข้าใจ
พอแล้วลูก เชฟกินมั่งสิเชฟ เชฟย่างให้แม่กินอย่างเดียว
ไป
กินไป
ยายกินยำเนื้อเขาบอกยำเนื้อมันเหนียวแต่ยายชอบเหนียวเหนียวยายชอบเคี้ยว เคี้ยวแบบจมเคี้ยวเลยลองดูนะ อืม เหนียวระดับหนึ่ง
ลิ้นเหลือแค่เนี้ย
สนุกดี
ลิ้นจิ๋ว
อืม ใครไม่มีฟันหมดสิทธิ์
มันเป็นเอ็นเอ็นอร่อยอยู่ อร่อยดี เทียมโทนด้วย
เคี้ยวมาออกกระเตะเข้าโกไปเลย เทียมโทน ตั้มกินมั่งสิลูก
ครับแม่
อืมจ้าให้แต่แม่กิน
ทานไป
อืมถ่ายพี่ตั้มด้วยถ่ายพี่ตั้ม กินไปกินไป เฮ้ย
อืม น้ำจิ้มออกหวานเพื่อนๆ
หมกเพชร
เผ็ดก็ใส่พริกนะ
ไม่ปั้น
อืมคำนี้
อร่อยปะ
โอ้ยไฟลุกไฟลุก
อร่อยลืมตาย
ไฟลุกไฟลุก
แม่ป้อน
อย่าย่างนานลูกย่างนานได้มันโหด
ละลาย
ลิ้นมันลิ้นมัน ย่างแป๊บเดียวนะ ย่างนานนะหดหมด เขาใจขายนะอย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างละน้อยอย่างละน้อยอย่างละน้อย
ยำเนื้อให้ ถ้าย่างกินไม่ทันก็เนี่ย
อืม
เหมือนย่างเล่นไทย
อืม
ย่างขำๆย่างกินเล่นขำๆสงสัยจะต้องกลับไปต้มมาม่ากิน
แต่มันดีหลายอย่างว่า มันดีหลายอย่างว่า เด็กแก่กินได้หมด
เออ
คือทุกคนในครอบครัวสนุกสนาน
พี่ตั้มมันชอบนะไอ้ปิ้งย่างปิ้งย่างเนี่ย
ถ้าใครมีฟันก็
ไม่ชอบทานผัก อืมรสชาติจัดจ้าง เปรี้ยวเผ็ด เผ็ดเปรี้ยวอร่อย ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ่ กินที่มันเป็นยังไง
อร่อยไหม
เออยังกินแล้วง่าป่ะ
เด็ด
ไม่ง่าหรอก
พี่ตั้มมันกิน ปลาหมึกดอง ลองชิมดู
ง่าไหม
อืม มีอะไรนะวาซาบิง่า มันขึ้นกระหมองง่า
ไหนดูดิมันง่าไหม ของง่าหน่อยสิ
ง่า หอยเชลล์หอยฉันเอง ฉันเก็บไว้ พี่ตั้มมันหาหอยเจอหอยนางรม
เอานี่ของแม่แอบไว้เหรอ
แต่ หอยเชลไม่ใช่หอยนางรมพูดผิด เคยไปกินที่ญี่ปุ่นโอ้โหตัวเบลเลอร์เบลเลอร์เลย
ใช่ใช่นี่ไงเดี๋ยวไม่ใช่ไง
ต้องไว้ริมริม
เออต้องไว้ริมริม
ถ้าไว้กลางๆมันละลายไปหมด
โอ้ ฉลาด
ความบางของมัน
ใช่ต้องไว้ริมริม
เอาเดือดแล้วหอยเชลล์เดือดแล้ว กินแล้วพี่ตั้มกิน จัดแล้วมันบังคนสวยคนสวยใจดำอ่ะรู้จักไหมคนสวยใจดำอ่ะ
อืมกำลังอร่อยเลยอันเนี้ย
เออนั่นแหละนั่นแหละเดือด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  เอามาเลยใส่ถ้วย
ร้อนร้อนต้องร้อนร้อนถึงจะอร่อย อืมจานไม่พอโดนตัดแต้ม
พูดจาไม่เพราะไม่ได้ขับ บี เอ็ม พูดจาไม่เพราะขับ เอ็ม จี
<laughs> พูดไม่เพราะ ได้รับโชค ปีใหม่นี้ท่านได้รับโชค เอ็ม จี เอ็ม จี สีเหลือง
คุณแม่ครับไม่ต้องเสียสละแล้วครับ
มามามาให้แม่เลยแม่ชอบแห้งๆ
ผมทานไม่ได้
ไม่อ่ะ
เหนียว
มันเหนียวเหรอ แม่ละชอบมะมักขนาด
นี่ไงอุตส่าห์วางข้างๆแล้ว เราต้องใช้ทริคหน่อย
มักขนาดเนี่ยยังไม่แซ่บพอจิ้มพริกอีก
มาครับเพื่อนๆอืมดิ
พูดไม่เพราะได้เอ็มจ
อืมี หอยสดครับ แต่หวานไม่เท่าฮอกไกโดก็ธรรมดาแหละนะอืมแต่อร่อย อืม อร่อยน้ำเพื่อน อืม น้ำหอยหวาน
อร่อยจัดประหลัดบอก
จะไงนะ
ยังไงนะไม่เอาบอกโอนเออจะไงนะ ตอนกลับอย่างเดียวเดี๋ยวเป็นตาลขโมย ต้องมีข้าวด้วย เวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมง ก็ให้นั่งถึงห้าทุ่ม ยายนั่งสามสิบนาทีเรียบร้อยโรงเรียนจีน
อิ่มแล้วคุณนายแม่ตามระเบียบ
อิ่มแล้วตามระเบียบ ถ้าอิ่มแล้วจะหยุดถ้าไม่อิ่มก็งาบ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 
อะไรก็สู้ปลาหมึกดองวาซาบิไม่ได้จริง
กินแล้วก็งาบ
ๆอ่ะอ้ำ อืม
หลังจากพักพงไปสักพักหนึ่งแล้ว เอาแก
พักห้านาทีนะ
ห้านาที แล้วก็ของาบต่อ เอามีกรรไกรให้ตัดชิ้นเล็กๆเล็กๆมิต้าไม่ ใหญ่ๆมิต้าทำ เห็นไหมงาบเลยใหญ่ อร่อยมากอร่อยมาก จมเขี้ยวเลยเขาเรียกจมเขี้ยวอ่ะ พอแล้วมั่งเดี๋ยวไม่ย่อยแม่ อิ่มจังตังอยู่ครบ อิ่มแล้วค่ะขอบคุณนะคะ Happy birthday to you ปีหน้าจะเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ยังไงนะไม่เอาบองโอนเนอะยังไงนะ ดูยายแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คนแก่ด้วยนะ คนแก่จะได้มีอายุยืนยืนกดไลค์เยอะๆรักนะจุ๊บๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งฟาดตะไคร้ฟาดอะไรก็ฟาดไปฟาดให้ยายยายจะได้มีแรงแค่นี้ก่อนนะคะบายรักนะจุ๊บจุ๊บ